สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้กับกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในทวีปอเมริกาใต้นะครับ นักเรียนดูแผนที่โลกนะครับทวีปอเมริกาใต้เราก็อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ใกล้กับทวีปอเมริกาเหนือนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราต้องเรียนต่อไปนี้นะครับ ในทวีปอเมริกาใต้นั้นนะครับทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่ส่วนใหญ่ นะครับอยู่ทางซีกโลกใต้มีเส้นศูนย์สูตรและเส้น Tropic of Capricorn ลากผ่านนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิอากาศทั้งแบบเขตร้อนและแบบอบอุ่น นะครับแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้เป็นแหล่งอารยธรรมดั้งเดิม ของพวกอินคาซึ่งเป็นชาวอินเดียนเผ่าหนึ่ง ในอาณาจักรอินคาตั้งขึ้นเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่สิบห้า และมีความเจริญสูงสุดในประมาณคริสตศตวรรษที่สิบหก ในพศในคศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอาณาจักรอินคา ได้ตกเป็นภายใต้การ เป็นอาณานิคมของประเทศสเปนนะครับนะแล้วก็โปรตุเกส แล้วก็ ทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะสิ่งที่แสดงถึงอารยธรรมของพวกอินคานะครับนะ อย่างเช่น การนำหินมาปูถนน แล้วก็การขุดคลองส่งน้ำ แล้วก็การทำสะพานแขวนด้วยเชือก การปรับพื้นที่เนินเขาเป็นบันไดเพื่อการเพาะปลูก แล้วก็การเพาะปลูกข้าวโพดและมันฝรั่งเป็นอาหาร การทำเครื่องประดับด้วยทองคำและเงิน ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้นะครับ อย่างเช่นที่ตั้ง อาณาเขตและก็ ขนาด ทวีปอเมริกาใต้ ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือติดกับทวีปอเมริกาเหนือดินแดนทางที่เหนือสุดคือแหลมกายินัสในโคลอมเบีย ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติกดินแดน ดินแดนทางตะวันออกที่ตะวันออกสุดคือแหลม โก โกเรียกุสในบราซิลนะครับแล้วก็ทิศใต้จดช่องแคบเดรกดินแดนทางใต้สุดคือแหลมโฟเวิร์ดในชิลี ทิศตะวันตกจดคลองปานามาในประเทศปานามานะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ที่ตั้งอาณาเขตและขนาดนะครับ ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่อันดับสี่นะครับอันดับหนึ่งก็คือทวีปเอเชียอันดับสองก็คือแอฟริกาอันดับสามคืออเมริกาเหนือแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ดล้านแปดแสน สองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ ลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาใต้คือลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสามเขตก็คือทางด้านตะวันตก ของทวีปอเมริกาใต้มีเทือกเขาเอนดีสนะครับทอดยาวลงมานะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำ โอริโนโกแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่สำคัญในประเทศเวเนซุเอลานะครับนะแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับเป็นที่ราบลุ่มที่สำคัญอีกที่ราบลุ่มหนึ่งก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานาแล้วก็ปารากวัยอุรุกวัยทางใต้สุดเลยนะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ลักษณะภูมิประเทศ เขตเทือกเขาสูงของทางด้านตะวันออกก็คือที่ราบสูงเกียนา นะครับแล้วก็ใน ที่ราบสูงบราซิลนะครับเป็นเขตกว้างใหญ่มากในประเทศบราซิล ที่ราบสูงมาตูโกรสูนะครับเป็นที่ราบสูงในประเทศบราซิล ที่ราบสูงปาตาโกเนียนะครับเป็นที่ราบสูง อยู่ในเทือกเขาเอนดีสนะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ก็คือแหล่งน้ำในทวีปอเมริกาใต้ แม่น้ำแหล่งน้ำจืดที่สำคัญก็คือแม่น้ำอเมซอนนะครับอยู่ทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้ เป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของโลกนะครับอันดับหนึ่งก็คือแม่น้ำไนล์นะครับในทวีปแอฟริกา แม่น้ำอเมซอนนะครับเป็นแม่น้ำที่กว้างนะฮะกว้างที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็ อีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำปารานานะครับมีความยาวเป็นอันดับสอง รองจากแม่น้ำอเมซอนของทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็แม่น้ำ ปารากวัยนะครับเป็นแม่น้ำที่เกิดจากที่ราบสูงในประเทศบราซิล ลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาใต้แหล่งน้ำในทวีปอเมริกาใต้ แม่น้ำจืดที่สำคัญนะครับนะก็คือแม่น้ำโอริโนโกนะครับนะที่อยู่ทางเหนือสุดเลยนะครับ แล้วก็ แม่น้ำ เซาฟรังซิกุสนะครับต้นกำเนิดเกิดจากเทือกเขาในเขตที่ราบสูงบราซิลนะครับแล้วก็แม่น้ำมักดาเลนานะครับ ลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ ภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศก็คือ ที่ตั้งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตละติจูดต่ำนะครับเกือบทุกประเทศ ลักษณะภูมิประเทศเทือกเขาแอนดีสมีความสูงแล้วก็ทอดยาวลงมานะจากเหนือลงใต้เลยนะครับ แล้วก็ลมประจำก็คือลมส่วนใหญ่นะครับนะอยู่ในเขตลมสงบบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับนะเส้นศูนย์สูตรเส้นนี้นะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้เขตภูมิอากาศ แบ่งออกเป็นแปดเขตนะครับนะ ป่าฝนเขตร้อนนะครับ มีฝนตกทุกตลอดปีนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าป่าฝนเขตร้อนก็คือป่าเซวาสนะครับแล้วก็เขต ชื้นแบบทุ่งหญ้าเขตร้อนนะครับนะ ก็คือมีฝนตกในฤดูร้อนได้แก่บริเวณทุ่งหญ้ายาโนสแล้วก็ลุ่มแม่น้ำโอริโนโกในโคลัมเบียนะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ เขตภูมิอากาศนะครับ เขตภูมิอากาศก็คือทะเลทรายใช่ไหมฮะมีสองบริเวณก็คือทะเลทรายอาตากามาในชิลีนะครับแล้วก็ทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายที่อยู่ใน ดินแดนด้านตะวันออกของอาร์เจนตินาที่ราบสูงปาตาโกเนียนะครับแล้วก็เขตอบอุ่น เขตอบอุ่นได้รับอิทธิพลจากลมประจำนะฮะพัดกระแสน้ำอุ่นสู่ชายฝั่งนะครับ หรือเขาเรียกอีกหนึ่งว่าเป็นทุ่งหญ้าปัมปาสนะครับ ลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ เขตภูมิอากาศนะครับ คือภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตกนะครับนะอย่างเช่นบริเวณประเทศชิลีนะครับแล้วก็เมดิเตอร์เรเนียนนะครับนะก็คือบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกภาคกลางของชิลีแล้วก็เขตที่สูงก็คือแถบเทือกเขาอินดีสนะครับจากเหนือลงใต้เนี่ยนะครับนะ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติอย่างอย่างเช่นดินนะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำมีดินตะกอนอุดมสมบูรณ์นะครับ ป่าไม้ ป่าไม้ในทวีปอเมริกาใต้นะครับเป็นป่าที่เป็นป่าดิบชื้นที่มีมากที่สุดในโลกนะครับโดยเฉพาะที่ราบลุ่ม แม่น้ำอเมซอนนะครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่นสัตว์ป่านะครับ มีสัตว์ประจำถิ่นนานาชนิดเช่นลิงหอนตัวสโลธแล้วก็นกมาคอสงูอนาคอนดานะครับนะ แล้วก็มีวิคูน่าสัตว์ประจำถิ่นในทวีปอเมริกาใต้ด้วยนะครับ ลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นพลังงานประเทศที่ผลิตได้เพียงพอใช้ก็คือโคลัมเบียและก็เวเนซุเอลา ถ่านหินนะครับถ่านหินมีแหล่งถ่านหินที่อยู่ในชิลีบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานะครับแล้วก็โคลัมเบีย พลังงานน้ำนะครับก็มีในบราซิลอุรุกวัยโบลิเวียแล้วก็อาร์เจนตินาชิลีนะครับแล้วก็แร่ที่สำคัญอีกก็คือทองคำเงินแล้วก็บอกไซต์แล้วก็เหล็กนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับสรุปก็คือในทวีปอเมริกาใต้นะครับนะอาณาเขตต่างๆก็คือทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกนะครับแล้วก็เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำอย่างเช่นแม่น้ำโอริโนโกแม่น้ำอเมซอนนะครับแล้วก็ อากาศนะครับภูมิอากาศอย่างเช่น ป่าฝนเขตร้อนเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นป่าเซวัตนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียน การเรียนในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะขอให้นักเรียนไปทบทวนนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่กำหนดไว้นะครับส่งตามเวลาที่ครูให้ไว้นะครับ สวัสดีครับ